มันเพิ่งไป
กราบสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมช่อง TeeTo Story อีกแล้วนะครับ
ขายแล้วบอก
วันนี้ผมก็อยู่ร้านพี่ตีเนาะเนี่ยดีเลิศงานป้าย คือผมอยู่กับพี่โต้งเนี่ยครับพี่โต้งแมนนี่ไบ วันนี้ Z900 ที่เราเคยรีวิวไว้ครับนี่ครับเป็น Z900 ของน้องแบงค์ อยากทำ จากโครงเขียวจะมารื้อเครื่องหมดเลยจะมาทำเป็นโครงดำใช่ไหม
ใช่ครับ
จาก limited ทำเป็นธรรมดา
จาก limited ดีครับผมก็เลยว่ามันแปลกๆนะแล้วพี่ตีก็รื้อเครื่องหมดใหม่เพื่อจะเอาโครงมาพ่นสีใหม่นะครับเนาะ
ใช่ครับ
เป็นงานช้างเหมือนกันนะครับใช่พี่ตีงานช้างไหม
ใช่ครับงานช้างสุรินทร์เลยครับนี่
งานช้างสุรินทร์เลย
ช้าง ใช่ขายผ้าไหมด้วย
ประมาณกี่วันครับพี่ตีได้เนี่ย
อาทิตย์หนึ่งครับ
อาทิตย์หนึ่งตอนนี้พี่ตีรับเป็นพ่นโครงแล้วก็พ่นโครงไอ้ไฟเบอร์ด้วยใช่ไหมพวก
บอกหรือยัง
ใช่ครับ
fairing ด้วยใช่ไหม
บอกแฟนคลับเจ้าหรือยังว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนร้านอะไร
บอกแล้ว
ร้านอะไร
ร้านดีเลิศงานป้าย
นานกูว่าแล้ว
บอกผิดอีกเลย
เอาบอก
บอกผิดอยู่เรื่อยแล้ว
แล้วบอกว่าไงพี่
ร้านแกชื่อร้าน
ร้านอะไรพี่ตีโปรโมทเลย
ดูไปดูไปดูไปดูหน่อย
ดูข้างใน
ดูข้างในมา
เอามาตั้งหลายคลิป
<laughs> พี่แต่นี่ครับไซเคิ
ไซเคิลช็อป
ลช็อป นี่ไซเคิลช็อป แล้วแกเอาป้ายไว้ข้างในนะ โอ้แล้วมีข้างหน้าแกก็เขียนว่าดีเลิศงานป้ายตรงเนี้ยผมก็ว่าจะดีเลิศงานป้ายอย่างเดียว ไซเคิลช็อปนะครับผม พี่ตีไอ้ทำสีพวก fairing พวกนี้
มีเพจ
รวมกันเลยใช่ไหมเฟรมด้วยใช่ไหม
มีเพจด้วยนะไซเคิลช็อป
อะไรนะครับ
มีเพจด้วยใช่ไหมครับพี่ตี
มีเพจ
เดี๋ยวผมขึ้นเพจพี่ตีให้เนาะ
ได้ครับขอบคุณครับ
ครับตัวนี้พี่ตีรับงานทั้งทำสีด้วยทำเครื่องด้วยเปลี่ยนน้ำมันถ่ายเปลี่ยนน้ำมันเครื่องซ่อมเครื่องอะไรได้หมดเลยใช่ไหมพี่ตี
ได้ทุกอย่างเลยครับ
ได้ทุกอย่างเลยตัวนี้การันตีแล้วก็ ZX25R เราก็จะมาทำกับพี่ตีเร็วๆนี้นะครับผม
เดี๋ยวเราจะ
บอกเลยว่าได้ของที่ดีราคาไม่แพงแน่นอนแล้วก็พี่ตีแกก็ดูเครื่องยนต์ได้ดีด้วยแหละผมกล้ารับประกันเลยเพราะว่าพี่โต้งพี่อะไรก็มาทำกับพี่ตีหมดแล้วก็ในศรีสะเกษก็ส่วนมากก็มาทำกับพี่ตีนะครับ ตัวนี้ผมถามพี่ตีหน่อยพี่
ครับ
ตัวนี้ยากไหมเคยทำมั้งเคยทำตัวนี้เคยรื้อเครื่องมั้งพี่
บ่อยครับ
บ่อยเลยใช่ไหมครับตัวนี้เป็น Z900 ปี 2020 ใช่ไหม
ครับผมเคยรื้อตัวโครงแดงผมก็รื้อมาแล้ว
โอ้รื้อมาแล้วคือทำสีเหมือนกัน
ใช่ครับ
ตัวนี้พี่บอกพอบอกราคาไม่พอทำโครงเนี่ยทำสีโครงเนี่ย
คันนี้อยู่ 10,000 ครับ10,000ทั้งสีรถด้วยทั้งสีโครงใช่
กับทำสีด้วย ทำสีรถด้วยทำโครงด้วย
ใช่ครับ
ใช่ หรือประกอบน็อตเหลือด้วย
น็อตเหลือโยนทิ้ง
รถเหลือประมาณ <laughs> รถเหลืออะไรโยนทิ้งไม่หมด
เจ้าของไม่รู้
พูดเล่นนะครับ นี่ครับโอ้ผมเพิ่งเห็นปากแต่ตัวเนี่ยเป็นสีแดงเลยนะ Z900
ใช่ป่ะ
ไปผมที่เขาวาย
ใช่มัน เราตัด
ตัวนี้มันถอดแกน
โอ้โห นี่ไม่ใช่ประกอบนี่งานรื้อเนี่ยรื้อ
ถอดยากเลยครับ
ถอดยาก
จากโครงเขียว limited ทำเป็นโครงดำธรรมดา
เอาตัวนี้
เอาบล็อกลมโครงมา
เป็น ตรงล็อกสเตอร์หน้าอย่างเดียวเหรอพี่
ใช่ครับโครงหลักไม่ยากหรอกครับโครงหลักง่าย
โอ้ถอดยาก อ๋อนึกว่าแต่ตัวยึดโครง
นี่จะเติมหน้ามันก็ค่อนข้างยาก
เหรอ
ตรงนี้ยากมาก
70,000ครับ
แล้วก็ตรงนี้แหละตรงยึดโครงกลาง ตอนนี้ก็ถอดอาร์มหลังออกจากโครงแล้วนะครับ เรามีที่หวังเลย
ต้องทำอยู่ ผมยังไม่ได้เคลียร์
<laughs> เดี๋ยวประมาณ
ไปเลย
หายไปแล้ว
นี้ มันต้องออกมันต้อง2
นี่ก็งานรื้อก็ยาวแล้วว่า
EP พี่ ในตอนนี้ก็ถอดอาร์มหมดแล้ว
จะดึงออกหมดเลยพี่ก็ดึงออกหมดเลย
จนต้องรื้อออกหมดเพราะว่าเหลือให้แค่โครงอย่างเดียวมาพ่น
ใช่ ใช่เหลือโครงอย่างเดียว
เอานี่ถอยออกแค่ออก เอาไอ้โฟมแบนมันแค่ออก บนแล้วดีแล้ว
เออ
เอายกไปเลยเอียงเลยนะ เอียงหลังไป
เอาแผงคอหน้าออกแล้วครับ
เอียงไปอีก ยกไปอีกยกไปอีก
งั้นไร
อีกนิดเดียว เอากองไว้ก่อนนะเดี๋ยวพี่เอานี้ไปเก็บ
แผงคอหน้าออกแล้ว
สนใจไหมครับ
โอ้โหเอาไปแปลงใส่ ZX25 ว่าง ตัวเบลเลอร์เลย กำลังเห็นชัดๆเลยหรือชัดๆเลยครับ
อันนี้ก็เป็น Z900 นี่เป็นตะเกียบบลูทูธนะตะเกียบหน้า
ลงไม่แรงเลย ลงไปปล่อยเลย
เฮียจะเก็บคู่
ตะเกียบบลูทูธ
<laughs>
รถใหม่เลย
ใช่ ใช่ครับ
ที่รถมันล้มเนี่ย
อ๋อ ไอ
ออกไปเลย วางไว้จับรถจับเครื่องไว้ประคองเครื่องไว้ ประคองเครื่องไว้ แป๊บเดียวนะ ลงไหลมาลงมา
ออกแล้ว
ครับ
ยอด
ข้างบนหมดเลย
มีสายไฟมันติด
สายชาร์จอ่ะ ปล่อย เส้นหนึ่งอ่ะ
ก็ไม่ช่วยอะไรเลยเนาะเราเนาะ
ไม่ช่วยอะไรเลยเว้ย
ไม่ได้ช่วยประโยชน์เลยเลย
นี่เป็นสื่อมวลชนนะ เป็นยวงเลย นะครับอันนี้ ส่วนสีเขียวนี้คือเราไม่เอานะครับเราก็จะเอาทิ้งไป
เราจะตัดทิ้ง
ไปดูโครงจะจัดดิพี่
เอายกแล้ว
นี่นะครับ
โครงอ้วนมาก Z900
เป็นแบบเขาเรียกว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไร โครงที่เป็นเหล็กกลมอ่ะเขาเรียกว่าอะไร
ดูเครื่องไม่รู้ปัญหาคือหาที่เก็บครับ หนักมากไหมครับพี่ตี
หนักกว่าโค้งครับ
หนักกว่า ครับ
ไม่เป็นสมัยใหม่เป็น monocore ก็หมายความว่า
ถึง 100 โลไหมครับเนี่ย
เกินครับเพราะเป็นลักษณะเดียว
เกิน
monocore คือใช้ frame ใช้เครื่องเป็น frame ช่วย ไม่เหมือนรถสมัยก่อน
อ๋อ
คือทำมาเป็นโครงมารัดเครื่องอันนี้ ยิ่งเจอบูเอลยิ่งแบบ
โครงใหญ่มากกูเอล
ใช่ครับบูเอลใช้โครงเป็นถังน้ำมันใช้ frame เป็นถังน้ำมันเครื่อง
โอเคตอนนี้ก็โครงของ Z900 เนี่ยเป็นลักษณะเป็นเขาเรียกว่า monocoque นะ
โมโนคอก
monocore
โมโนคอโมโนคอโมโนคอ
monocore
โมโนคอ
เป็น แบบเหล็กกลมๆนะฮะเพื่อเป็นการลดน้ำหนักของตัวรถด้วยนะฮะ
เหล็กกลม
เอายางไว้เส้นหนึ่ง
มันก็จะเบากว่าทั่วไปเนาะมันเพิ่ง
ใช่เพราะว่ามันเป็นมันไม่มันแต่ก่อนเฟรมของรถมันก็จะแบบว่ามันจะใหญ่ๆ
มันตัน ใหญ่
ยาว
ไม่ยางเส้นเดียว
โดยเฉพาะในรถ บิ๊กไบค์บางรุ่นเนาะ
ไม่อีกเส้นหนึ่งเส้นรองสองเออพอ
โอ้แต่เครื่องใหญ่จริงๆพูดดิเครื่องแซ่บ
นะสำหรับมาดูที่เครื่อง
ซาเล้ง ซาเล้งคันไหน สนใจเครื่องยนต์ขายนะครับ
เอาเครื่องZ9ไปใส่เลย
นี่ฮะเครื่องของ Z900 ก็ประมาณนี้เทียบ
เกี่ยวกับพี่ตีเทียบคนเลย
มาวางลงพื้นแล้วมันก็พี่มันก็ใหญ่เหมือนกันนะ
มันใหญ่เนาะ
ใหญ่ครับใหญ่
ใหญ่กว่าเครื่องเรือหางยาวอีกนะ
เดี๋ยว
ใช่ครับช่วงนี้น้ำท่วมต้องเอาไปทำเรือหางยาวก่อนแล้วค่อยกลับมาประกอบ
คงจะแรงหน้าดูเลยอ่ะ
เอาพัดลมออกก่อน
ยกล้อหน้าเนี่ยยกหน้าไม่โดนบิดเลย โอ้น่าสนใจนะน่าสนใจ
แจ๋วเลยอ่ะ
ก็
โอเคไงคลิปนี้ก็ลืมหมดแล้วใช่ไหมพี่
เรียบร้อยครับ
รื้อหมดแล้วเรียบร้อยเนาะเราติดตามรอคลิปต่อไปดีกว่าเนาะตอนประกอบนะครับเนาะ
ใช่ครับเดี๋ยวเราดูทำแบบ
ครับเราดูทำแบบของพี่ตีด้วย นี่ครับไงก็คลิปนี้
ถ่ายลงต่อนี่
ก็จะประมาณนี้นะครับได้รื้อเครื่องรื้ออะไรเรียบร้อยแล้วผมกับ ก็เดี๋ยวรอติดตามคลิปต่อไปแล้วกันยังไงก็ฝากร้านพี่ตีด้วยนะครับอยู่ตรงแถวๆเส้นอะไรซึ่งเฮงบกสเนาะประมาณนี้ครับ ใคร
ที่ร้านอะไรที่ร้าน
ชื่อร้านอะไรนะพี่
ไปก็จบ
ดีงามอ๋อใส่เครื่องจบ ใส่เครื่องจบนะครับ ยังไงก็มาเข้าบริการ ร้านแว่นไม่ใช่ชื่อร้านแว่น มาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องซ่อมเครื่องยนต์อะไรอย่างเงี้ยให้พี่ตีดูแลให้ได้เลยนะครับผมยังไงคลิปนี้ผมกับพี่โต้งก็ฝากลาไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ